สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์สาวขวัญอีกแล้วนะคะ วันนี้มีส่งมอบรถใหม่นะคะ ลูกค้านะคะออกรถรุ่น Cab 4นะคะ 1.9M นะคะเกียร์ออโต้สีขาวมุกนะคะ ราคาอยู่ที่ 1,030,000 บาทนะคะ เดี๋ยวไปถามลูกค้ากันนะคะว่า ทำไมถึงมาซื้อรถที่ ISUZU ซ.แสงมงคลค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ขวัญจะถามว่าลูกค้าออกรถรุ่นไหนไปคะ
แคบโฟใช่ไหม
ค่ะ
สี่ประตู
สี่ประตูนะคะ แล้วก็ลูกค้าไฟแนนซ์กี่วันอนุมัติคะ
ประมาณอาทิตย์กว่า
อาทิตย์กว่า เพราะว่าอะไรถึงอนุมัติอาทิตย์กว่าคะเพราะว่าลูกค้านะคะทำงานเป็นอาชีพรับเหมา เนาะแล้วก็มีหน้างานหลายงานค่ะ ก็เลยไปตรวจเยอะหน่อยนะคะ แล้วก็ของแถมครบไหมคะ
ครบค่ะ
ค่ะ แล้วก็ลูกค้าได้ แหวนทองด้วยนะคะ
ค่ะ
การบริการเป็นยังไงบ้างคะ
ประทับใจพี่ขวัญนะคะคือเวลาสอบถามอะไรก็คือ รวดเร็วมากเลยค่ะ แล้วก็บริการที่นี่ก็ดีค่ะ
แล้วก็บ้านลูกค้าอยู่ที่
เดอะฟิวชั่นค่ะ
<laughs> บ้านลูกค้าอยู่ที่หลังโชว์รูม ISUZU นะคะ ซ.แสงมงคลสาขาสายเอเชียนะคะสำหรับลูกค้าที่เห็นคลิปนี้นะคะ โทรมาสอบถามได้นะคะ 0624564669 สำหรับวันนี้นะคะ ขอขอบคุณพี่เพทายมากๆนะคะ ที่มาออกรถกับสาวขวัญค่ะสำหรับวันนี้ขอส่งมอบความสุขให้ลูกค้าก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ